สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ มีการสรุปราคาจากทุกร้านนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร แล้วเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันเป็นประจำทุกเดือนแบบนี้ด้วย ฝากท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าการซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมาอัปเดตราคา มาเช็คราคาของ iPhone รุ่นที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ที่ช่องของเรา ยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับ มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ท่านสามารถสั่งซื้อ iPhone ผ่านเราได้นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆของ iPhone ด้วย วิธีการสั่งซื้อนะครับ ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเรา ก็กดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับ เมื่อกดแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านสามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนใน ไลน์ ของท่านไว้ได้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านอยากจะซื้อ iPhone หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักแชทมาสอบถามกับเราได้ทาง ไลน์ นะครับ ซึ่ง iPhone ของเราก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ มีทั้งเครื่องไทย เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคาก็จะต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีงบเท่าไหร่นะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินนะครับ เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ เพื่อความสบายใจนะครับ เราเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย แล้วก็ iPhone จากเรานะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปีทุกเครื่องนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นประกันศูนย์ไทย หรือว่าจะเป็นประกันจากร้านของเรานะครับ ยังไงแล้วท่านสามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone รุ่นเก่า สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดู iPhone สอง รุ่นนะครับ ที่ก็ได้เคยนำมาเปรียบเทียบกันหลายคลิปมากๆเลยนะครับ เป็น iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 7 plus นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าหลายท่านยังอยากจะซื้อมาใช้งานนะครับ โดยเฉพาะ iPhone 8 plus ที่ปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าหาซื้อได้ยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ส่วน iPhone 7 plus นะครับ ราคาปัจจุบันก็สามารถซื้อได้ประมาณ หมื่น ต้นๆนะครับสำหรับราคาเครื่องศูนย์ไทย แต่ก็หาซื้อได้ยากเช่นเดียวกันกับทางด้าน iPhone 8 plus นะครับ ปัจจุบันทั้ง สอง รุ่นนี้ถ้ามีนะครับก็จะเป็นเครื่องไทยหรือว่าเครื่อง Refurbish เครื่องนอกนะครับ ซึ่งราคาแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน แน่นอนว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้เรามีจัดจำหน่ายให้ท่านนะครับ ท่านอยากจะซื้อรุ่นไหน สามารถกดที่ลิงก์ ไลน์ แอดแล้วก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้สำหรับตัวเครื่องจากร้านของเรานะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อทั้ง iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus ก็จะได้ตัวเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีทุกเครื่องนะครับ ในส่วนของการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่เป็น iPhone 7 plus นะครับ สีทอง อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็หูฟังสำหรับท่านที่ชื่นชอบ iPhone สีทองนะครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่า สวยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีในเรื่องของการถ่ายรูปในเรื่องของการเล่นเกมนะครับแทบจะไม่ต่างจากเครื่องศูนย์ไทยนะครับใครสนใจก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้สำหรับ iPhone 7 plus นะครับส่วน iPhone 8 plus เครื่องนี้เป็นสี Rose Gold นะครับก็เป็นเครื่องจากร้านของเราเช่นเดียวกันราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับการใช้งานต่างๆอุปกรณ์ก็จะมีมาให้ครบเหมือนกันกับทางด้าน iPhone 7 plus ในส่วนของการใช้งานก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับสำหรับ iPhone ทั้งสองรุ่นผมได้ทำไว้แล้วท่านสามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถเลือกได้นี่นะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเดี๋ยวผมมีราคาล่าสุดนะครับมาให้ท่านได้เช็คกันท่านอยากจะซื้อร้านไหนสามารถสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่าของ Shopee รวมไปถึงจากร้านของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับจากทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นะครับ iPhone 8 plus เป็นเครื่องไทยแท้นะครับมีประกันให้หนึ่งปีเต็มแต่ว่าจะเป็นประกันร้านนะครับช่วงนี้มีการจัดโปร Payday นะครับจาก Lazada ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเมษายนราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดสิบเดือนจ่ายเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้เป็นเครื่องสินค้าได้ภายในเจ็ดวันนะครับมีประกันให้หนึ่งปีเต็มท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ iPhone 8 plus เครื่องไทยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับคำแนะนำจากผมก่อนที่จะสั่งซื้ออยากจะให้อ่านรีวิวให้เข้าใจนะครับถ้าเราชอบเรามั่นใจเราค่อยทำการสั่งซื้อดูกันต่อที่ iPhone เจ็ด นะครับความจุ สามสิบสอง กิกเป็นเครื่องประกันร้านหนึ่งปีเต็มมีการลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเมษายนนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบห้า บาทในส่วนของการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากร้านให้หนึ่งปีเต็มนี่เป็นราคาล่าสุดนะครับของ iPhone 7 plus แล้วก็ 8 plus ซึ่งก็จะเป็นเครื่องไทยทั้งสองรุ่นเลยนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ 8 plus จาก Lazada ส่วน Shopee นะครับปัจจุบันจะมีเฉพาะ iPhone 8 plus เท่านั้นถามว่า 7 plus มีไหมก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นเครื่อง Refurbish หรือว่าเป็นเครื่องนอกนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไปดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 8 plus เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับประกันศูนย์ Apple หนึ่งปีเต็มราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกส่วน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone 8 plus เครื่องศูนย์ไทยก็สามารถสั่งซื้อร้านนี้ได้มีโค้ดส่วนลดให้นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็ต้องรีบกดสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้ว่าเป็น iPhone 8 plus ของ Shopee เครื่องศูนย์ไทยนะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนร้าน iStudio นะครับ iPhone 8 plus ปัจจุบันความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สินค้าก็หมดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการเติมสินค้าเข้ามาไหม นี่ก็เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 7 plus จาก Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆ กดเข้าไปที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับ เมื่อกดแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้สำหรับ iPhone 8 plus จากร้านของเรานะครับ เป็นเครื่องไทยแท้มือหนึ่งนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะถูกกว่าทางด้าน Lazada ส่วน iPhone 7 plus ด้านล่างนะครับ ขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นก็จะเป็นเครื่องไทยเหมือนกัน ถ้าท่านอยากจะซื้อก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้ ย้ำว่านี่เป็นเครื่องไทยนะครับ ประกันร้าน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสั่งซื้ออ่านรายละเอียดอ่านเงื่อนไขให้เข้าใจ ถ้าท่านชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ นอกจาก iPhone 7 plus แล้วก็ 8 plus ที่เป็นเครื่องไทยแล้วนะครับ เรามีเครื่องศูนย์ไทยไว้ให้ท่านได้สั่งซื้อกัน อย่างเช่น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย iPhone สิบสอง Pro สามหมื่นหกพันห้าร้อย iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไทย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบเอ็ด นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ iPhone เอส อี สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทย ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับ นี่เป็น iPhone จากร้านของเรา ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ 8 plus นะครับ ปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่ามีขายบางค่ายเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นค่าย ดี แท็ก iPhone 8 plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือน ก็จะมีโปรที่ต่างกันไปนะครับสำหรับคนที่ย้ายค่ายก็มีส่วนลดให้เพิ่มเติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ iPhone 8 plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเครื่องเปล่าปัจจุบันขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ส่วนโปรอินเทอร์เน็ตมีให้เลือก สาม โปรนะครับ ด้านบนเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ มีจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายล่วงหน้า ห้าร้อย บาททั้ง สอง โปรนะครับ แต่ว่าปัญหาปัจจุบันก็คือสินค้าอาจจะหาซื้อได้ยากนะครับ อาจจะมีเป็นบางศูนย์เท่านั้น ยังไงแล้วผมแนะนำให้ท่านลองไปสอบถามที่ศูนย์ ดี แท็ก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า iPhone 8 plus ยังมีจัดจำหน่ายไหม ส่วนทางด้าน iPhone 7 plus นะครับ โปรโมชั่นล่าสุดก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับความจุ สามสิบสอง กิก ซึ่งทุกโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ โปรเริ่มต้นก็จะเป็นเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ เก้า พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าจะมีสัญญา สิบแปด เดือนนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนโปรมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับ โปร แปดเก้าเก้า ตรงกลาง ซื้อได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับ นี่ก็เป็นโปรล่าสุดสำหรับ iPhone 7 Plus จาก ดี แท็ก นะครับ ซึ่งยังไงแล้วแนะนำให้ท่านไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนนะครับว่ามีสินค้าไหมสำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus ราคาล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ส่วนค่าย True Move H นะครับ iPhone 7 Plus ปัจจุบันสินค้าก็หมดนะครับเขามีเฉพาะโปรการซื้อเครื่องเปล่าเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับความจุ สามสิบสอง กิก แล้วก็สุดท้ายค่าย เอ ไอ เอส สินค้าก็หมดเลยนะครับทั้ง เจ็ด Plus แล้วก็ แปด Plus ก็มีการนำออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นสรุปราคาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 plus ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร ท่านชอบแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันก็น่าจะหาซื้อได้เฉพาะเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรเท่านั้น แล้วก็จะเป็นเครื่องไทยด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเราก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ